จะรีบไปตายได้ไง
อ้าวอ้น เออสวัสดีค่ะแม่
มีอะไรก็รีบๆพูด
โอนแม่ไปก่อนนะพอดีมีธุระ
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
อะไรวะ ไม่มีอะไรกินเลย
อ้าวอ้นกลับมาแล้วเหรอลูก
ทำไมไม่เห็นจะมีอะไรกินเลยอะ
จริงด้วย อ้นรอแม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ไปเจียวไข่ให้
เร็วๆล่ะ รำคาญ อืม ฮัลโหลว่าไงแจ็ค อะไรนะต้องเอาแม่ไปโรงเรียนด้วยเหรอวะทำไมอะ เฮ้ยแม่กูไม่ว่างหรอกมึงตัดชื่อกูออกไปเลย มึงบอกยังไงก็ได้อะเพราะยังไงกูก็ไม่เอาแม่กูไปหรอก ใครจะเอาไปวะ ขาก็เดี้ยงแขนก็พิการ เอาไปก็อายเขา ฮ่า ร้อนจริงเลย ไปหาอะไรเย็นๆกินดีกว่า จะเดินใกล้ๆทำไมเนี่ยไปนู่นเดินห่างๆหน่อย
แม่ขอโทษลูกแม่รีบเอางี้อ้นหยุดเดินก่อนนะเดี๋ยวแม่เดินไปก่อน
เออ จะรีบไปตายได้ไง
อ้าวอ้น เออสวัสดีค่ะแม่
มีอะไรก็รีบๆพูด
อ้นแม่ไปก่อนนะพอดีมีธุระ
เฮ้ย อ้น แม่แกโดนรถชน
คุณคะ คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณ คุณ คุณคะคุณ
ขอโทษนะครับผม ขอทางหน่อยครับ อย่ามุงนะครับ อย่ามุง ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ค่อยๆเดินนะครับ ปลอดภัยแล้วนะครับคุณป้า อย่าลืมทานยาแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
อ้น รู้ไหม ว่าหมอรู้จักกับแม่ชื่นเพราะอะไร
คุณหมอ
มันถึงเวลาแล้วครับคุณป้าที่อ้นจะต้องรู้ความจริง
ความจริงอะไร
ความจริงก็คือที่คุณป้าต้องขาเป๋ แขนขาดแบบนี้ก็เพราะอ้นนั่นแหละ
หมอพูดอะไร
อย่านะคะคุณหมอ
ทำไมคุณป้าถึงปล่อยให้เรื่องเลยเถิด จนทำให้ลูกชายรังเกียจคุณป้าแบบนี้ล่ะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณหมอ ป้าทนได้
คุณป้าทนได้ แต่ผมทนไม่ได้นะครับ ที่คุณป้าต้องเป็นแบบนี้ เพราะคุณป้าเอาตัวเองไปบัง เพื่อให้อ้นปลอดภัยจากอุบัติเหตุ รถเบรกแตกที่พุ่งตรงมาที่อ้นไงครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้คุณแม่ต้องเป็นคนพิการแบบนี้ไงล่ะ
จริงเหรอแม่
ใช่ และหมออ่ะก็เป็นคนดูแลรักษาคุณแม่ของอ้นเอง และยังทำให้รู้ว่าอ้นรังเกียจแม่ตัวเองอยู่ ลูกชายคุณป้าต้องได้รู้นะครับ ว่าแม่ของเขารักและห่วงใยขนาดไหน ไม่ใช่ปล่อยให้มันรังเกียจแม่ตัวเองแบบนี้
แม่ครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาแม่ของอ้นต้องมาหาหมอเพื่อรักษาอาการปวดทำให้หมอรู้ว่าอ้นรู้สึกยังไงกับแม่พิการ แต่แม่ของอ้นได้ห้ามหมอไว้ เพราะไม่อยากให้อ้นลำบากใจ
ผมขอโทษครับแม่
ไม่เป็นไรลูก อ้นทำตัวเหมือนเดิมเถอะ แม่เข้าใจ
ไม่ครับ ต่อไปนี้อ้นจะไม่รังเกียจแม่ อ้นจะคอยดูแลแม่อย่างที่แม่ดูแลอ้นนะครับ
บุญคุณแม่ที่เป็นผู้ให้กำเนิดก็มากล้นอยู่แล้ว แต่แม่ของอ้นน่ะยังช่วยชีวิตอ้นเป็นครั้งที่สองอีก กลับตัวกลับใจตอนนี้ยังไม่สายนะอ้น
ครับคุณหมอ